สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสารสวนชวนคิดสะกิดใจวันนี้ นำข้อคิดสะกิดใจมาเรียนฝากท่านที่เคารพ สารวันนี้จะ เป็นสารสืบเนื่องว่าโดยเรื่องพุทธคริสต์อะไรเหมือนอะไรต่าง ต่อจากคราวที่แล้วครับ คราวนี้จะเป็นครั้งที่ 17 นะครับพุทธคริสต์อะไรเหมือนอะไรต่างครั้งที่ 17 นี้ จะฝากข้อคิดสะกิดใจว่าด้วยเรื่อง สวรรค์ระหว่างพุทธคริสต์อะไรเหมือนอะไรต่างอะไรเหมือนอะไรต่างว่าในเรื่องของสวรรค์ในศาสนาพุทธกับศาสนาคริสต์ท่านมาติดตามรับชมรับฟังดูว่า ถ้าพูดถึงสวรรค์แล้วเนี่ย ทางพระพุทธมีหรือเปล่าถ้ามีเป็นยังไงทางพระคริสต์ มีสวรรค์ไหม ถ้ามี เป็นอย่างไรมาติดตามดู <laughs> พูดถึงเรื่องของสวรรค์นี่ท่านที่เคารพอาจจะได้ยินได้ฟังหรือได้อ่านมา มากบ้างน้อยบ้าง ต่างๆกันไป บางท่านก็อาจจะได้ฟังจากการถกกันทางโลกโซเชียล เขาเอามาเสวนากันเอามา แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันทางโลกออนไลน์ ท่านอาจจะได้ฟังมา ไม่มากก็น้อยแต่ว่าลองมาฟังสารสวนชวนคิดดู ว่าสวรรค์เนี่ย ในทางพุทธศาสนา เป็นยังไง ในทางพระคริสต์ เป็นอย่างไรถือเป็นสารชวนคิดฟังแล้วท่านเอาไปคิดไปนึกไปตรองไปพินิจไปพิจารณาดูว่า มันอะไรเหมือน อะไรต่างเริ่มด้วยสวรรค์ ทางพุทธก่อนแล้วกัน <laughs> สวรรค์ทางพุทธท่านต้องฟังให้ดีๆ ต้องคิดให้ลึกๆว่าในทางพุทธศาสนานั้น สวรรค์เป็นอย่างไร มันเหมือนกับที่ท่านเข้าใจอยู่หรือเปล่า <laughs> ก็เดินอยากจะเรียนท่านที่เคารพอย่างนี้ว่าพูดถึงสวรรค์แล้วเนี่ยมันเป็นความ รู้ความเข้าใจของคนยุคเก่ากึก ก่อนที่เจ้าชายสิทธัตถะ จะอุบัติขึ้นสู่โลก ก่อนที่จะมีพุทธศาสนา ขึ้นมาในโลก คนในอินเดียโบราณนั้นเขานับถือฮินดู เขานับถือเทพเจ้า อย่างน้อยๆก็มี3องค์คือพระพรหม พระนารายณ์แล้วก็พระอิศวรนี่เขาถือกันอยู่ก่อนแล้วบรรดา ความเชื่อของคนอินเดียโบราณนั้นเขาก็พูดถึงเรื่องของสวรรค์อยู่แล้ว นะ เรามาเรียนตำราทางศาสนาก็มาเจอสวรรค์อีก บันทึกไว้ในคำสอน <laughs> บอกว่าเป็นคำสอนในทางพุทธศาสนากล่าวถึง สวรรค์ สวรรค์ที่พูดถึงที่ท่านทั้งหลายเรียนมานั่นบอกว่ามีทั้งหมดอยู่6ชั้น โอ้โหสวรรค์6ชั้นแต่ละชั้นมีความละเอียดพิสดารมีความ สวยสดงดงาม เป็นเมืองเนรมิต ผู้ใดจะไปขึ้นสู่สวรรค์นี้ได้จะต้องมีบุญบารมีสร้างสมมามากมาย นี่ เป็นความเชื่อเป็นความคิดเป็นความเข้าใจของคนอินเดียโบราณตามแนวคำสอนของศาสนาพราหมณ์หรือฮินดู เขาสอนกันอยู่ก่อน เรียนก่อนว่าสวรรค์แบบนี้นั้น ไม่ใช่เป็นสวรรค์ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นพบ ย้ำอีกว่าสวรรค์6ชั้นท่านที่ศึกษาได้ยินได้ฟังมานั้นไม่ใช่สวรรค์ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นพบในวันตรัสรู้เป็นเรื่องที่ เขาสอนอยู่ก่อนตามลัทธิพราหมณ์หรือฮินดู ยืนยันอย่างนี้นะครับ นะ <laughs> เมื่อมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบัติขึ้นสู่โลกแล้วเนี่ยทรงสอน สวรรค์อย่างที่เขาสอนอยู่หรือเปล่า หรือพระองค์ทรงเห็นอย่างไร ปรากฏว่าสวรรค์อย่างที่คนอินเดียคนฮินดูเขาเชื่ออยู่ก่อนนั้นเมื่อมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วพระองค์ก็ไม่ไปทรงโต้แย้งไม่ไปคัดค้านไม่ไปถกเถียงกับพวก สมณพราหมณ์ยุคก่อนๆ <laughs> เพราะฉะนั้นพระองค์จึงไม่ค่อยมีใครมา เป็นข้าศึกศัตรูกับพระองค์มากนักเนื่องจากพระองค์ไม่ไปโต้แย้งไม่ไปคัดค้านไม่ไปบอกว่าสวรรค์ของท่านอย่างนั้นไม่ถูกไม่จริง พระองค์ไม่ไปโต้แย้งแบบนั้น แต่ พระองค์มาสอนสวรรค์แบบใหม่ บอกว่าสวรรค์อย่างที่ชาวพราหมณ์หรือว่าชาวฮินดูเชื่ออยู่ก่อนนั้นก็เป็นเรื่องของท่านมันก็ถูกของท่านแต่ว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์บอกว่าสวรรค์ตามแนวคิดของพุทธศาสนานั้นต้องเป็น สันทิฏฐิโกฟังให้ดีๆนะสวรรค์ตามแนวพุทธศาสนาที่พระองค์ทรงสอนนั้น มันต้องเป็นสันทิฏฐิโก ต้องเป็นสวรรค์ที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติสามารถสัมผัสได้โดยตนเอง นั่นหมายถึงสวรรค์ทาง อายตนะสวรรค์ที่เกิดทางอายตนะนั้นคือสวรรค์ที่เป็น พุทธธรรมคำสอนอย่างแท้จริง ฟังให้ดีๆนะ <laughs> ท่านทั้งหลายได้ยินสวรรค์มา มันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าสวรรค์ที่พระองค์ทรง สอนเรียกว่าเป็นสวรรค์ที่พระตถาคตทรงค้นพบนั้นเป็นสวรรค์ที่ทางเกิดที่เกิดทางอายตนะคือเกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ สวรรค์ที่พระองค์ทรงตรัส ทรงค้นพบนั้นเป็นสวรรค์ที่เกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเรียกว่าสวรรค์ที่เป็นสันทิฏฐิโก ตาเห็นรูปแล้ว หูได้ยินเสียงแล้ว จมูกได้กลิ่นแล้ว ลิ้นได้สัมผัสกับรส อาหารต่างๆแล้ว กายได้สัมผัสกับ อะไรต่างๆภายนอกแล้วใจได้สัมผัสกับธรรมารมณ์ทางกระแสจิตแล้วเกิดความ ชื่นชมยินดี <laughs> ยิ้มแฉ่งอยู่ได้ เห็นรูปสวยงามมาก็ขอบคุณที่เอามาให้ดูเห็นไอ้ถ้ามันอะไรนิ่มนวลแล้วก็ชอบใจก็บอกว่าขอบใจที่เอาสิ่งนุ่มนวลมาให้ นี่ นั่นแหละ คือสวรรค์ทางอายตนะสวรรค์อย่างนี้จึงเป็นสวรรค์ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นพบแล้วทรงสอนที่เป็นสันทิฏฐิโก นี่เป็นสวรรค์ในทางพุทธศาสนา ส่วนสวรรค์ที่ชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นดาวดึงส์เรื่องต่างกันน่ะเป็นสวรรค์ตามแนวคิดของลัทธิพราหมณ์ที่เขาสอนกันอยู่ก่อน <laughs> เป็นไง เหมือนกับท่าน เหมือนที่ท่านเข้าใจหรือเปล่า อย่าลืมว่า คำสอนใดๆที่ไม่เป็นสันทิฏฐิโกไม่สามารถที่จะ ศึกษาและปฏิบัติแล้วสัมผัสได้ด้วยตนเอง อันนั้นไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัยไม่ใช่คำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าชัดเจน <laughs> ทีนี้ มาพูดถึงสวรรค์ในทางแนวของพระคริสต์ ท่านที่เป็นศาสนิกของพระคริสต์ ท่านคงเคยได้สัมผัส พระวจนะ พระธรรมคำสอนขององค์พระเยซูเจ้า ท่านได้ยินได้ฟังหรือได้อ่านมาก็แล้วแต่สวรรค์ในแนวของพระคริสต์นั้นท่านบอกว่ามันเป็นบ้านเป็นเมือง เป็นเมืองอมตะ ใครที่จะไปสู่สวรรค์นั้นได้จะต้องเป็นคนที่ เลิกทำบาปทุกชนิด ทำตามคำสอนของพระเจ้ามีความเชื่อมั่นในพระเจ้า ยึดมั่นในพระวจนะขององค์พระเจ้า ปฏิบัติตามคำสอนของพระเยซูเจ้า เรียกว่า เป็นผู้ที่ผ่านการ ล้างบาปมาแล้ว เป็นผู้ที่ พระเป็นเจ้า ทรงรับออกไปเป็นบุตร ผู้ใดเป็นบุตรของพระเจ้าเป็นผู้ที่พระเจ้าล้างบาปให้แล้วแล้วปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามคำสอนของ พระเยซูเจ้าหรือตามพระวจนะของพระเจ้า คนเหล่านั้นเมื่อสิ้นชีวิตแล้วก็จะไปเกิดอยู่บนสวรรค์อยู่เช่นเดียวกันกับองค์พระเป็นเจ้าไปอยู่กับพระเป็นเจ้าชั่วนิรันดร์กาล ไม่มีการ เกิดดับอีกไปอยู่กับพระเจ้าแล้วเป็นอมตะนิรันดร์กาล นี่คือสวรรค์ในแนวของ พระคริสต์ เป็นสวรรค์ที่เป็นบ้านเป็นเมือง เป็นอัตตาเป็นอัตตา เป็นปรมาตมันเช่นเดียวกันกับแนวคำสอนของพราหมณ์หรือฮินดู ฮินดูถ้าไปอยู่กับพระเจ้าแล้วจะต้องกลายเป็นปรมาตมันคือเป็นอมตะนิรันดร์กาลอยู่กับพระเจ้าเพราะนั้นในศาสนาของพระคริสต์ในสวรรค์ของพระคริสต์นั้นก็ไม่ต่างจากพราหมณ์หรือฮินดู คือเป็นอัตตาเป็นตัวเป็นตน เป็นตัวเป็นตนที่เป็นอมตะสวรรค์เป็นเมืองอมตะ เป็นอมตะมหานคร ไปอยู่กับพระเป็นเจ้าชั่วนิรันดร์กาล ไม่มีการหวนกลับมาเกิดอีก นั่นเป็นลักษณะของ สวรรค์ในแนวของ พระคริสต์ <laughs> ถ้าอย่างนั้นหลายท่านก็จะบอกเอ้า สวรรค์ของพระพุทธ มันทำไม ไม่มีไม่เหมือนกับของ พระคริสต์ แล้ว อยากจะเรียนท่านที่เคารพว่า ถ้าจะให้เป็นเมืองอมตะ ฟังให้ดีๆนะ ถ้าจะพูดอย่างภาษาคนถ้าจะพูดอย่างภาษาคน ถามว่า เมืองอมตะ ผู้ที่ไปอยู่ในอมตะนครนั้น จะมีชีวิต เป็นนิรันดร์กาลในแนวของพุทธมีไหม <laughs> อาจจะมีคนถามว่า เมืองอมตะ ที่ไป เป็นที่เกิดของมนุษย์นั้น จะเป็นเมืองอมตะ เหมือนสวรรค์ของพระคริสต์ ชาวพุทธมีไหมนี่ท่านอาจจะสงสัย ขอเรียนก่อนว่า ภาษาในทางของพุทธศาสนานั้นมีทั้งภาษาคนและก็ภาษาธรรม มีทั้งภาษาคนและก็ภาษาธรรม ภาษาคนเป็นภาษาในระดับโลกิยะโวหารหรือโวหารโลกิยะส่วนภาษาธรรมนั้นเป็นระดับโลกุตระโวหารหรือโวหารในระดับโลกุตระซึ่งเป็นระดับ ที่เรียกกันว่าเป็นภาษาธรรมก็ว่าได้ ภาษาธรรมนั้นก็คือโวหารในระดับโลกุตระนะครับภาษาคนเป็นภาษาที่พูดตามตัวอักษรเป็นภาษาตามที่ชาวบ้านชาวเมืองเขาพูดคุยกันอยู่นั่นเรียกว่าภาษาคน ภาษาคนนั้นพูดในรูปแบบของเป็นตัวเป็นตนเป็นอัตตา ฟังให้ดีนะภาษาคนพูดออกลักษณะของเป็นตัวเป็นตนเป็นอัตตาเป็นรูปเป็นร่างเป็นหน้าตาสดสวยงดงาม นั่นเป็นลักษณะของภาษาคน ทีนี้ ถ้าจะพูดถึงเมืองอมตะของภาษาคนในทางพุทธศาสนาก็มี แต่ไม่ใช่สวรรค์6ชั้นนะ อันนั้นเป็นของพราหมณ์ฮินดู ถ้าจะเอาพุทธศาสนาในคำสอนพุทธศาสนาให้เป็นเมืองอมตะมหานครก็ได้แก่พระนิพพาน พระนิพพานนั่นแหละ ถ้าพูดภาษาคนก็เป็นอมตะมหานคร ฟังได้ดีนะนี่พูดภาษาคนนะ พูดภาษาคนนะ อมตะมหานครในทางพุทธก็มีพูดอย่างภาษาคนอมตะมหานครที่เป็นคำสอนทางพุทธศาสนาพุทธ อมตะมหานครที่เป็นทางพุทธนั้นมี แต่เรียนว่ามันเป็นภาษาพูดเป็นภาษาคน แล้วอมตะมหานครของพุทธคืออะไรก็คือพระนิพพาน นี่พูดอย่างเปรียบเทียบนะ พูดอย่างเปรียบเทียบนะ เอาพระนิพพานมาเป็นภาษาคน เมื่อเอาพระนิพพานเป็นภาษาคนมันก็เป็นลักษณะของอัตตา พูดให้มันเหมือนกับชาวฮินดูก็ได้ พูดให้มันเหมือนกับ ชาวคริสต์ก็ได้ ชาวคริสต์เขาเอาสวรรค์ เป็นอมตะมหานครเป็นที่ประทับของพระเป็นเจ้าผู้ที่ไปอยู่สวรรค์ของชาวคริสต์จะต้องมีชีวิตเป็นนิรันดร์กาล อันนั้นก็เป็นภาษาคนของ ชาวคริสต์ ภาษาคนของชาวพุทธก็อยากจะบอกได้ว่า อมตะมหานครของชาวพุทธก็ได้แก่พระนิพพาน นี่พูดอย่างภาษาคน ไม่ใช่พูดภาษาธรรม <laughs> พูดภาษาคนคือภาษาสมมุติ ฟังให้ดีภาษาคนคือภาษาสมมุติเป็นจริงโดยสมมุติ เป็นจริงโดยสมมุติอมตะมหานครของพุทธศาสนาได้แก่พระนิพพาน เพราะอะไร เพราะมี ภาษิตบอกว่านิพพานังปรมังสุขังนิพพานังปรมังสุขัง สุขอย่างยิ่ง ก็คือเมืองพระนิพพานนี่พูดอย่างภาษาสมมุติ <laughs> พูดอย่างภาษาคน พูดอย่างภาษาชาวบ้าน ใครไปอยู่พระนิพพานไปอยู่เมืองพระนิพพานก็คือไปอยู่ที่ อมตะมหานครคนคนนั้นจะต้องมีชีวิตเป็นอมตะ แล้วเมืองอมตะคือเมืองพระนิพพานเป็นเมืองที่มีความสุขอย่างยิ่งไม่มีเมืองไหนจะสุขยิ่งไปกว่าเป็นนิรันดร์กาล นี้เป็นการพูดภาษาสมมุติเป็นการพูดภาษาคน พูดให้เข้าใจว่าพุทธศาสนาถ้าพูดอย่างภาษาคน จะบอกว่า มีเมืองอมตะไหมบอกมี <laughs> คือพระนิพพานนั่นเองเห็นไหมถ้าพูดอย่างนี้แล้วมันก็จะไม่ต่างจากชาวคริสต์ ที่ชาวคริสต์เขาเอาสวรรค์เป็นเมืองอมตะมี พระเจ้าประทับอยู่ที่นั่น เห็นไหมเห็นไหม <laughs> ถ้าพูดภาษาคนในลักษณะแบบนี้แล้ว อมตะมหานครพุทธก็มี ไม่ต่างจาก คริสต์เห็นไหมเห็นไหมนี่คือความเหมือนความเหมือนความเหมือนอย่างนี้จะต้องพูดเป็นภาษาคน เพราะว่า ฝ่ายคริสต์นั้นท่านเป็นประเภท เทวนิยม ถ้าเราจะพูดให้เป็นอัตตามันต้องพูดเป็นแบบเทวนิยมคือพูดเป็นตัวเป็นตนเพราะฉะนั้นในทางพุทธ ถ้าพูดอย่างเป็นอัตตา เมืองที่เป็นอมตะก็ต้องยกให้ พระนิพพาน <laughs> อ้าว ทีนี้ นั้นเป็นพูดภาษาสมมุติเป็นพูดภาษาคนแต่ถ้าพูดภาษาธรรม ถ้าพูดภาษาธรรม ถ้าพูดภาษาธรรมแล้ว พระนิพพาน ไม่เป็นตัวเป็นตน พระนิพพานเป็นภาวะที่ไร้อัตตา เป็นภาวะที่ว่าง จากตัวตนว่างจากของตน เป็นภาวะของจิต ที่หลุดพ้นจาก ภพ ไม่ว่าจะเป็นกามภพ รูปภพหรืออรูปภพ พระนิพพานไม่ใช่ภพใดๆ แต่เป็นภาวะที่ว่างจาก ความยึดมั่นถือมั่นว่างจากอัตตาว่างจาก ทุกชนิดไม่มีอะไรไปยึดติดอีก จิต ที่หลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นนั้นนั่นแหละ คือภาวะของนิพพาน เป็นภาวะของจิตที่สะอาดสว่างสงบ เรียกภาวะอันนั้นว่า อนัตตาไม่อาจจะเรียกว่าเป็นตัวเป็นตนได้ เห็นไหม ในพุทธศาสนาบอกว่าสัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งปวง เป็นอนัตตา ไม่มีอะไรที่เป็นอัตตาแต่มันเป็นอนัตตา นะสวรรค์ใน ทางอายตนะ สวรรค์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เป็นอนัตตานิพพานที่ภาวะว่างจากความยึดมั่นถือมั่นก็เป็นอนัตตา เป็นอนัตตาหมด ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา นี่ถ้าพูดภาษาธรรมมันเป็นเช่นนี้ท่านที่เคารพนะครับ เรียนย้ำตอนนี้ว่าทางพระพุทธนั้นนิพพาน ถ้าจะพูดภาษาคนให้เป็น ตัวเป็นตนเป็นเมืองสวยสดงามก็ต้องเรียกนิพพานว่าเป็น อมตะมหานคร <laughs> เป็นอมตะมหานคร เป็นเมืองที่เป็นอมตะ พูดภาษาคน แต่พระนิพพานพูดภาษาธรรมนั้น มันไม่ใช่อัตตา แต่มันเป็นอนัตตา ภาวะที่ว่างจากอัตตา ว่างจากตัว ว่างจากตน ว่างจากของตน ว่างจากความยึดมั่นถือมั่น ภาวะของจิตที่อยู่ในนิพพานนั้นจะต้องสะอาดสว่างสงบ อยู่เหนือดีเหนือชั่ว เหนือทุกสิ่ง เรียกว่าเหนือโลก นั่นคือ นิพพาน แต่ว่า ในทางของพระคริสต์ ท่านเอาสวรรค์เป็นอมตะ เป็นที่ประทับของพระผู้เป็นเจ้า เป็นว่าท่านที่นับถือศาสนาคริสต์ท่านก็จงภูมิใจในภาวะของสวรรค์ จงภูมิใจในภาวะที่ท่านจะได้อยู่กับพระเป็นเจ้า ในรูปแบบของเป็นตัวเป็นตน ในรูปแบบของอัตตา นี่ คนที่พอใจอย่างนี้เขาก็มีความสุข เขาก็ดับทุกข์ได้เขาก็รอด เรียกว่าภาวะแห่งความหลุดรอด ของชาวคริสต์ก็คือเป็นคนที่หมดบาป หมดบาปไม่มีบาปอะไรในตัวพวกเขา เมื่อ ชีวิตสิ้นสุดเขาก็คือ สวรรค์เป็นที่อยู่ที่อาศัย ไปอยู่กับพระเป็นเจ้าชั่วนิจนิรันดร์กาล ในรูปแบบของอัตตานั่นของ ชาวคริสต์แต่ชาวพุทธนั้น หลุดพ้นหมายถึงวิมุตติจิตหลุดจากความยึดมั่นถือมั่น ไม่มีอะไรที่เป็นตัวเป็นตนไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนภาวะทุกอย่างสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ หรือจะเป็นนอกโลกก็ตามมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปจิตไม่ไปยึดมั่นห่วงหาอาวรณ์สิ่งใดอีกเลยจิตสะอาดสว่างสงบ นั่นภาวะของ จิตที่หลุดพ้น อยู่กับ นิพพาน ถ้าจะบอกถึงพระเจ้าอ้าวทีนี้เรื่องสุดท้ายของคลิปตอนที่17ฝากเรื่องของพระเจ้า พระเจ้าระหว่างพุทธคริสต์ อะไรเหมือนอะไรต่างฟังให้ดีๆ พระเจ้าของพระคริสต์ก่อนพระเจ้าของพระคริสต์นั่น เป็นตัวเป็นตนเป็นอัตตา เช่นเดียวกับของพราหมณ์ที่ฮินดูเป็นอัตตาเป็นปรมาตมัน พระเจ้าของพระคริสต์ก็เป็นตัวเป็นตน อยู่ในสวรรค์ นะครับ แล้วพระเจ้าของพระคริสต์นั้น มีชีวิตเป็นนิรันดร์กาล เป็นอมตะ ทรงสร้างสรรพสิ่ง สรรพสิ่งเกิดขึ้นบนโลกนี้ด้วยพระหัตถ์ ด้วยพระเดช ด้วยอำนาจของพระผู้เป็นเจ้า นั่นก็คือ พระเจ้าในทางศาสนาคริสต์ ถ้าจะพูดถึงทางพระพุทธล่ะมีพระเจ้าไหม แต่ว่ามีพระธรรม คือพระเจ้าของชาวพุทธ แล้ว อยากจะเรียนไปอีกว่าแม้แต่พระพุทธเจ้า ก็เป็นสิ่งเดียวกันกับพระธรรม พระพุทธเจ้าก็เป็นสิ่งเดียวกันกับพระธรรม พระธรรม เรียก ว่าเป็นพระเจ้าของชาวพุทธ ทำไมจึงบอกว่าพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งเดียวกันกับพระธรรมมีพุทธพจน์ตรัสยืนยันบอกว่า ผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นเรา ผู้นั้นเห็นธรรมนั่นแสดงว่า พุทธเจ้ากับพระธรรมเป็นสิ่งเดียวกัน พระพุทธเจ้ากับพระธรรมเป็นสิ่งเดียวกันและพระพุทธเจ้ากับพระธรรมนั่นแหละคือพระเจ้าของ ชาวพุทธ <laughs> พระเจ้าของชาวพุทธเราจะพูดอย่างชาว ฮินดูเราจะพูดอย่างชาวคริสต์เราก็มีพระเจ้าแต่พระเจ้าของชาวพุทธคือพระธรรมและพระธรรมก็คือพระพุทธเจ้าพระธรรมกับพระพุทธเจ้าคือสิ่งเดียวกัน อาศัยพุทธพจน์ที่ตรัสว่า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมเพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ตามเป็นสิ่งเดียวกัน แล้วถ้าจะให้เป็นพระเจ้าของชาวพุทธก็ต้องเอาพระธรรมนั่นแหละเป็นพระเจ้าของชาวพุทธเพราะฉะนั้น ทุกสิ่งในโลกนี้เกิดขึ้นด้วยอำนาจของพระธรรมแต่ชาวคริสต์บอกว่าทุกสิ่งในโลกนี้เกิดขึ้นด้วยอำนาจของพระเจ้า แต่เราพุทธบอกว่า เกิดด้วยอำนาจของพระธรรมเพราะอะไร เพราะพระธรรมคือธรรมชาติพระธรรมคือธรรมชาติ นะ <laughs> จิตก็เป็นธรรมชาติร่างกายก็เป็นธรรมชาติ จะเป็นสัตว์เดรัจฉาน แม่น้ำลำธารภูเขาเหล่ากาสัตว์ป่า นานาชนิดก็ล้วนแต่เกิดตามกฎของธรรมชาติ แต่ชาวคริสต์บอกว่าเกิดด้วย พระเดช ของพระเจ้าเห็นไหม เพราะนั้นพระเจ้ากับพระธรรม ก็ไม่ต่างกัน <laughs> ว่ากันดีๆพระเจ้าของชาวคริสต์ หรือชาว ฮินดู ก็ไม่ต่างจากพระเจ้าของ พระพุทธ พระเจ้าของพระพุทธคือพระธรรม <laughs> อันนี้เราฟังให้ดีๆ ถ้าพูดถึงพระเจ้าแล้วเนี่ย มันมีแม้ในทางพุทธศาสนาแต่พุทธศาสนาไม่เอาพระเจ้าเป็นตัวเป็นตนไม่เอาพระเจ้าเป็นอัตตา พวกเทวนิยมเอาพระเจ้าเป็นอัตตา แต่พุทธศาสนาเป็นอเทวนิยม เอาพระธรรม เป็นพระเจ้า นี่คือข้อคิดจิตใจฝากท่านในวันนี้ ท่านไปตรองดู <laughs> ตรองดูก่อน แล้วจึงค่อยมาคัดค้าน นี่คือฐานสวนชวนคิด สะกิดใจฝากท่านวันนี้ก็มันข้อคิดกับทุกท่านไม่มากก็น้อย ขอบพระคุณทุกท่านที่ตามชมในช่วงนี้ขอบคุณครับ